สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอธิการสง่าไงสกุลเลขที่ ยี่สิบสอง อย่าลืมนะคะ สวยที่สุดในห้องมสี่ทับหนึ่ง
สวัสดีครับ นายจิรวัฒน์เพลงเลขที่สิบสอง
ชัยกมลพุทธมุกเลขที่หนึ่งครับ I meet you
สวัสดีครับ ตินภพ พยุงทรัพย์เลขที่ห้าครับ
สวัสดีครับ นายธนเทพบุญเต็มเลขที่สิบเอ็ด
พวกเรากลุ่ม
World Body
ครับ สวัสดีครับ ผมนายพัทรพลอิงอิ่มครับ พอดีว่าผมเป็นตากล้องก็เลยต้องมาแนะนำตัวตอนสุดท้ายครับ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนผมไปไหนเนี่ย
กูอยู่เนี้ย
อ้าว
สวัสดีครับ ผมนายกิติพันธ์วิรัญจะครับ เลขที่เจ็ด พอดีมาช้าไปนิดนึงครับ เป็นเบื้องหลัง background ของเขาครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็เข้าหัวข้อแถวฐานโลกกันนะครับ ก็คือว่า โลกครับแบ่งออกเป็นสี่ส่วนก็คือเปลือกโลก mantle แก่นโลกชั้นนอกและแก่นโลกชั้นในครับเหมือนไก่เนี่ยครับ อันนี้ก็คือเปลือกโลก อันนี้ก็คือ mantle จะมีชั้นหนาๆนะครับ ส่วนข้างในต่อไปก็จะเป็นแก่นโลกชั้นนอกและแก่นโลกชั้นในจะมีความเป็นแข็งก็คือกระดูกครับ แค่นี้แหละครับ อร่อยครับ เชิญชิม
ครับ โลกนะครับ มีรูปร่างลักษณะเป็นรูปทรงวงรี คือมีลักษณะป่องจากตรงกลางนะครับขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้
ใช่แล้ว อืม
แบนเล็กน้อยแต่พื้นผิวโลกที่แท้จริงเนี่ย
มันแน่นอน โอ้โห
มีลักษณะขรุขระ
ใช่
เออสูงต่ำไม่ราบเรียบสม่ำเสมอครับ
แม่ เป็นแม่นแท้
ครับผม
ก็สำหรับ
แล้ว
พื้นที่ผิวโลกครับ พื้นที่ของผิวโลกนี่มีประมาณเอ่อห้าร้อยเก้าเอ่อห้าร้อยเก้าล้านสี่แสนห้าหมื่น
ใช่
ตารางกิโลเมตร
อือฮึ
โอเคมากเลย
มีเส้นผ่าศูนย์กลาง
เปเวอร์
ที่สูงสุดยาว
ไปเวอร์
หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรครับผม
ถั่วต้มครับผม
อืม
แล้ว
แล้ว
มีเส้นผ่าศูนย์กลางจากขั้วโลกเหนือไปขั้วโลกใต้เท่าไหร่ครับผม
ประมาณหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสี่กิโลเมตรครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด
ฮะ
เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด
สิบสี่
เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด
เอาเถียงอีกกันต่อยกันไม่มาอีบ้าดิ
ใจเย็นครับ
เออ
โอเคครับก็ที่พูดมา
จะเห็นว่าครับระยะทางระหว่างแนวนอนอ่ะ
หรือเส้นศูนย์สูตร
คือหรือหรือเส้นศูนย์สูตรอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ยาวกว่าแนวตั้ง
อืม
ครับโอเคมากเลยอะไปเฟอร์
สำหรับเราสองคนนี้ก็จะมาพูดถึง แก่นโลก แก่นโลกนี่นะคะอยู่ในชั้นในสุดของโลก ซึ่งเป็นถือว่าเป็นใจที่สุดของโลกเลยก็แล้วกัน จะแบ่งด้วยกันเป็นสองส่วนก็คือ หนึ่ง แก่นโลกชั้นใน ก็จะมีลักษณะกลม หนาประมาณ หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร และมีความมีแรงดึงดูดมาก ก็จะประกอบไปด้วยธาตุโลหะ หนึ่ง เหล็ก และนิกเกิล ผสมกันเป็นจำนวนมากนะคะ แล้วแก่นโลกชั้นนอกล่ะคะ
แกนโลกชั้นนอกนะครับเขาสันนิษฐานว่าเป็นของเหลว หนาประมาณ สองพันสอง ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ประกอบไปด้วย โลหะของเหลวอู้ โลกแตก นะครับ ของเหลวจำพวกเหล็กนะครับ มีอุณหภูมิสูงถึง สองพันสองร้อยยี่สิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เอ่อแกนโลกส่วนนี้นะครับ จะเคลื่อนที่ตลอดเวลา จึงสามารถ ทำให้เกิดแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวแล้วแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด ก็เป็นได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับรายการเรื่องเพนเย็นนี้มาพบกับผมครับ เอกลวดครับผู้หล่อเหลา
และผมสุริยัตครับ
สามารถแสดงกำลังใจได้ตามข้อความข้างล่างนี้เลยครับ ส่งมาได้ครับ นาทีละศูนย์บาท แล้วก็มาพบกับเนื้อโลกและแปะและเปลือกโลกนะครับ นี่ครับ คุณสุริยะครับ
ครับ
พูดถึงเนื้อโลกให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็คือเนื้อโลกนะครับ คือส่วนนี้นะครับ มีความหนาประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรครับ ประกอบด้วยธาตุต่างๆ ที่มีลักษณะยืดหยุ่นได้แก่เหล็กและนิกเกิลครับ
ยืดหยุ่น
อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนนี้นะครับ ที่เป็นสีส้มๆนี่ครับ
คุณรู้ได้ไงคุณเคยไปเหรอ
ผมไม่เคยไปครับ เพราะว่ามันมีอุณหภูมิสูงครับ ซึ่งผมไปไม่ได้ครับ
หนังคุณหนาจะตายไม่เคยไปได้ไง เปลือกโลกนะครับ เปลือกโลกแข็งด้านนอกสุดครับ หนาประมาณ แปดถึงสี่สิบ กิโลเมตร
แล้วคุณรู้ได้ไงว่ามันแข็งครับ
เอ้าผมก็อยู่บนโลกนะครับ ผมไม่ได้อยู่นอกโลก
อ๋อครับครับ
เดี๋ยว
ขอโทษครับ
ประมาณ แปดถึงสี่สิบ กิโลเมตรครับ ประกอบด้วยดินและแร่ต่างๆ ประกอบด้วยพื้นดินหนึ่งส่วนและพื้นน้ำสามส่วนครับ โดยความหนาส่วนที่เป็นพื้นน้ำ แปดถึงสิบหก กิโลเมตร และส่วนที่เป็นพื้นดิน สิบหกถึงสี่สิบ กิโลเมตรครับ คุณสรยุทธครับ ทำข่าวนี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
ครับ
อ่าครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่คือเปลือกโลก และนี่คือส่วนของชั้นแมนเทิลหรือที่เรียกกันว่าเนื้อโลกนะครับ
เนื้อโลกครับ
วันนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ให้กำลังใจพวกเราได้ครับ ทางเบอร์ข้างล่างนี้ แล้วมาพบกันใหม่ครับ ชาติหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ
Action
สวัสดีค่ะ
โอ้ อะไรเนี่ย ไอ้แฮก แล้วมึงด่านยังวะ
จะเป็นลักษณะทรงกลม
กิโลเมตรประกอบด้วยโลหะหลอมเหลวอ้าอย่าไปไหนหนู
ใจเย็นๆ
ทีมข่าว action take ห้า action
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเรื่องเผ่นเย็นนี้กับพวกเราสองคน พี่ สุดระยัด
สุริยัต
และก็น้องสกอตไบร์ทค่ะ
สกอตไบรท์
แล้วเราก็จะมาพบกับ เนื้อโลกและก็เปลือกโลกค่ะ พี่สรยุพี่สรอีพี่สุดระยัดครับพี่จักรคะ โอ้ย
เลงเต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 ง
นะเพิ่งมุกยังไม่กด